สวัสดีครับ ผมร้อยตรีพรหมินทร์ชัยนาง ผู้ช่วยนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือนของหน่วย กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 สำหรับวันนี้จะมีกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันมหิดลครับ ส่วนบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ
ด้วยมือที่ถืออาวุธเพื่อพิทักษ์เขตคาม คือมือที่ยื่นความรักให้พ้องชน คือมือที่โอบกอดประชาชนผู้ทุกข์ทน คือมือที่ฉุดผู้คนให้ลุกขึ้นยืนด้วยใจที่แข็งดังเพชรเพื่อพิชิตภัยพาน คือใจที่คอยประสานรักให้ชุมชน คือใจที่แนบแน่นกับแผ่นดินทุกแห่งหน คือใจที่ชูไตรรงค์ของไทยให้หยัดยืน เราคือทหารกล้า ของพระมหากษัตริย์ ที่คอยยืนหยัดปกป้องแดนดินทุกถิ่นไทย เรายืนเคียงข้างประชาชนด้วยหัวใจ เราคือลูกหลานไทย เราคือทหารของแผ่นดิน ให้เราแบกรับความเหนื่อยล้าและความลำบาก ให้ภัยอันตรายมากมายก็ไม่หวั่นเกรง ขอเพียงพ้องชนเข้าใจว่าลูกผู้ชายชาติอาชาไหน มอบใจดวงนี้
สวัสดีค่ะ นางเตือนใจบุตรคุณนะคะ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย พร้อมคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย โรงพยาบาลเลยค่ะ ได้ร่วมออกหน่วยรับบริจาคโลหิตที่ร.8,001ค่าย42ลักนะคะดีค่ะ
ดีครับดีครับ
วันนี้บริจาคครั้งที่เท่าไหร่คะท่าน
26ครับ
26โอ้ท่านบริจาคตลอดใช่ไหมคะ
ครับบ้านก็ไปที่โรงพยาบาลเลย
ไปเองครบตามรอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงหรือตั้งใจยังไงคะถึง อยากบริจาค
ก็การบริจาคเลือดเป็นการ ทำความดีให้กับ
ค่ะ
เพื่อนมนุษย์โดยที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากครับเพราะว่า
ค่ะ
อีกอย่างถ้าเราบริจาคตามวงรอบมันก็เป็นผลดีกับร่างกายเราครับ
ถือว่ารีเช็คร่างกายเรานะคะท่าน
ใช่ครับ เราก็เหมือนทำให้ร่างกายเราสดชื่นครับบริจาคเลือดทุกครั้ง
ค่ะ
ผ่านไปสัก2-3 วันมันร่างกายจะสดชื่น
รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้ บริจาคโลหิตเป็นพระราชกุศลครับเพื่อ สำรองโลหิตให้กับสภากาชาดไทย ช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุดครับ
ก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ ภูมิใจนะครับที่ได้ บริจาคโลหิตนะครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ แล้วก็เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ แล้วก็สำรอง โลหิตให้สภากาชาดไทยครับ
ผมก็มีความรู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในครั้งนี้ครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 แล้วครับในการบริจาคของผม ขออนุญาตเชิญชวน กำลังพลพี่น้องประชาชนนะครับ ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่วมบริจาคโลหิตได้ที่สภากาชาดไทย แล้วก็ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ เพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศล แล้วก็เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับ ขอบคุณครับ